ไปเรียกเหี้ยก็ไปเล่นเลนหนึ่งได้เหี้ย
แม่งเอาพานิดมานะ
แบนเล่นพ่อเล่นแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่งจะตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูได้เล่นกับไอ้พวกโง่นี้แล้วกูปวดหัวว่ะ อย่างเงี้ยมึงทำเหี้ยมึงเล่นแยกกันหา ตายหมดตี้ ขอขอ
ผมขอโอกาสดิ
ขอพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
เอาเอาพี่
โอ้ยป้อมแตกอยู่แล้วยังมัน
เอา เฮ้ยพี่ใจเย็นผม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 เขียน โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้ว
เหี้ย
วันนี้ผมจะมาเล่น RoV ครับคืออันนี้คือ ไอ ดี ไก่ผมนะ rank gold นะ rank gold นะครับคือแบบยังไงอะ เด็กหัวร้อน <laughs> อย่างเหี้ยอะไรแม่งด่าพ่อไอ้สัตว์ ดูดิ
ไปเรียกเหี้ยก็ไปเล่นเลนหนึ่งได้เหี้ย
แม่งเอาพาดิตมานะแต่แม่งแม่งไม่ฟาร์มไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเล่นไอเลนอื่นไอ้สัตว์เฮ้ยกูจะตาย แม่งคุณคิดเอาแม่งแพ้ ulti ใส่โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยคือ รู้ทั้งรู้ว่าโจ๊กหรือว่ามันไม่รู้อะไรโกมันน่าจะไม่รู้แหละแบบ โจ๊กเกอร์มัน มันแก้ทางแบบพวกซิลนะ ไอ้เหี้ยแม่ง ulti ใส่โจ๊กแล้วแม่งไอ้เหี้ยพ่อ <laughs> ด่าพ่อ แม่งอัดไม่ทันตอนแม่งด่าพ่อเลย เอาตาย คือมันไม่สู้เลยมัน มันสวนมันก็สู้ได้นะแต่แม่งไม่สู้ดิตาย
โอ้ยเหี้ย แบนเล่นพ่อเล่นแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่งจะตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยพวกแม่งไปแม่งเล่นสี่คน
เฮ้ย
ไม่ เล่นเหี้ยก็ไม่รู้ เห็นแต่ละคนแม่งก็ไม่เหี้ย
เอ้ยไอ้อันนี้คือปรมาจารย์แรง แรงไอ้นี่นะแรงแรงคอนห้าร้อยดาวนะ ไอ้เหี้ยเหี้ยเลย ปปรมาจารย์แรงคอนห้าร้อยดาวสัตว์ ไว้หัวร้อนเฉย
เอาดิเอาแวนเอาแวน
ดูดูจากชื่อก็เลยนะ พี เอส โอ้โหสัตว์ชื่อมึงเด็กเหอะหมอยหาย
Pick your battles wisely.
ไป โอ้
ยังอยู่กูแวน
เอาแวนเอาแวน คือแบบเด็กเยอะมากอ่ะแม่งแรงต่ำๆผมไม่ได้ดูถูกนะคือแบบ ผมมาเล่นไอมากลับมาเล่นไอดีไก่นะผมไม่ได้เล่นนาน ก็มาเจอแม่งมาแบบยังไงไม่รู้อ่ะมันคือ คุณเคยเห็นแบบ แบบ คีปกำลังเข้าบ้านเงี้ยแบบคีปอยู่ตรงเนี้ยหน้าบ้านแล้วแต่แม่งเดินขึ้นบนไปทำเหี้ยอะไรไม่รู้คุณเคยเห็นไหมล่ะเดินไปกูก็งงผมก็งงเว้ยแม่งเดินไปทำอะไรของมันวะโจมตีโจ๊กโจ๊กมึงจะตีมันไหมมึงอันติใส่มันมึงก็ไม่ตายหรอกกูพูดเลย
Your tower has been destroyed.
ลิงเกมนี้ไม่ลิงด้วยนี่หว่าเฮ้ยมันไม่หัวร้อนแล้ววะมันไม่ไปเอา
Your team has destroyed a tower.
โอ้
Enemy bloodbath.
มาเอาก็ได้มา
Ally has been defeated.
เอาละจ้าเฮ้ย วาร์ปดีกว่าคือเขาอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะผมไม่ได้นะ
You have defeated an enemy.
ไอ้เหี้ยมันไม่หัวร้อนแล้ววะแต่มัน ยังร้อนไม่เป็นนะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเสียงพัดลมมันจะเข้าวะ
Enemy dominated.
คุณได้เล่นกับไอ้พวกโง่นี้แล้วก็ปวดหัวว่ะ
ไอ้เหี้ยพวกโง่
เหมือนเล่นกับไก่ไอ้เหี้ย
เจ๊เหมือนเล่นกับไก่นี่คือปรมาปรมาจารย์แรงคอนนะผมจะปั่นนะใจใจเย็นครับพี่ผมรู้ว่าพวกมันไก่ครับพี่ใจเย็นครับ
Enemy legendary.
เอ๋มึงทำเหี้ยมึงเล่นแยกกันหาโคตรพ่อโคตรแม่เหมือน
ใช่ใช่มันมันเล่นแยกกันทำไมไม่รู้นะพี่ใช่ไหมแม่งเล่นแยกกันเฉยเลยพี่งงว่า
เอ๋เหี้ย โอ้เหี้ยเพื่อนแม่งเล่นอย่างโง่เลยสัตว์
เฮ้ยเยี่ยมโมแต่ไอ้นี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
อืมร้อยอืมเรียบร้อยตาย
หมดเลยพี่โอ้โห
อืมเรียบร้อยโดน
ฝั่งนั้นมันเก่งไปอะพี่ปั่นปั่นเรียบร้อยเรียบร้อยเอาดิเย็ดเย็ดเย็ดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เกินพี่เกินไปพี่อุ้ยอุ้ยพี่ลิงเอาลิงเอาลิงดิโหลิงมันโปรพี่ใช่
เลิก
ลิงมันเกินไอ้เหี้ยดูปั่นแม่งเด็กเรื่องเด็กเหี้ย
แบนเอาดิแบนเอามาหลอดแบนเอามาหลอดอย่าเพิ่งเอาเคลียร์คลิปกันดิ
ได้พี่ได้ได้พี่ผมผมเล่นไม่ค่อยเป็นเนี่ยผมเพิ่งเล่นใหม่พี่ใจเย็นพี่
อืม
ไอเด็กเกรียนไอสัตว์ โอ้ย ทำไมมันตึงอย่างวะ
หนึ่งคือครับก็
เย้เคหนึ่งหนึ่งฟีฟ่ามึงคุยกับใครเนี่ย กูก็ว่าอยู่แม่งตั้ง P S R U K แม่งไปตั้งตามเขาอีกเนาะ
มาคงมามาคงมา
รวย
มา
Enemy legendary.
เนี่ยมันจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
ผมผมผมแยกดันนะพี่เอาป้อมก่อน
Shut down.
โอเค เย้
Double kill.
โอ้ยป้อมกลางว่ะเฮียใคร เจอแล้วกัน
มาหลอดหนีนี่กันเหรอ
เอา
เหรอ
เอาเฮีย flicker ทำเฮียอะไรวะ โอ้ยกู flicker ทำไมวะ
กูขอกูขอมาหลอดกูขอมาหลอด
ใจเย็นครับพี่พี่ใจเย็นลิงมันมาแล้วนะ ใจเย็นพี่ โอ้ยโห
ตายมาหลอดตาย
เก่งเก่งเกินพี่ ไอพวกโง่นี่มันโง่นะพี่ใช่ไหม
ธรรมดาธรรมดา
โหเกินไป
ธรรมดา
เกินพี่เกินไปนะเนี่ย โหพี่นี่แรงอะไรเขาเนี่ย
งั้นโกโกสามครับ
โอ้
จะขึ้นแพทแล้ว
ผมโหแต่ฝีมือพี่นี่ระดับคอนกี่ดาวห้าสิบดาวเลยนะพี่ ปั่นปั่น ปั่นเด็กปั่นเด็ก
ดูเคยเห็นโจ๊กเกอร์หน้าทิ่มลงตีนป่ะ เนี่ยโจ๊กเกอร์โผล่มาดิ
ไม่เคยเห็นพี่พี่
ตี
ไม่เคยเห็นครับพี่เฮ้ยลิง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 พี่ลิง
นี่ไงหงอคงเอาดิเอาหงอคง
อุ้ยใจเย็นพี่ โอ้โห โอ้โหลิงแม่งหนีมันกลัวมันกลัวพี่นะ
ไล่ล่าเลยไล่ล่าเลย
เลยลาเลยใช่พี่ เดี๋ยวผมเปิดเองพี่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมแทงให้ผมแทงให้แทงเรามันโง่ใช่ไหมพี่กิลเดอร์เนี่ย
มาหลอด
ใช่ไหมพี่
เห็นมาเห็นมาหลอดของไหม กลางกลางกลางอะไรอะไร
อะไรนะพี่ เอาเลยใช่ไหมพี่ นี่นี่นี่ผมเปิดแล้วพี่พี่พี่ผมเปิดแล้วพี่โอ้ยมันโดดมันโดดโอ้ยสวยพี่โอ้โหพี่นี่โคตรโหดเลย
นี่ ตาย ตาย
โหไปเอา carry โอ้โหเกินไปพี่จังหวะนี้ โอ้พี่นี่สองร้อยคิวเนี่ยหลอกหลอกโอ้ยเหี้ยกูตาย
เฮ้ย
เฮ้ยผมขอโอกาสก่อน
มอตตี้ ตายหมดตี้
Enemy double kill.
ขอขอ
ผมขอโอกาสอยู่พี่
ขอพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
เอาเอา เอาพี่ผม
เว้ยป้อมแตกอยู่ได้ยังมัน
เอ้ยพี่ใจเย็นผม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  เย็ดเย็ด
ตาย
เฮ้ยพี่โหอันนี้มัน commander ห้าสิบดาวขึ้นแล้วเนี่ยพี่ฝีมือระดับพี่น่ะ สัตว์อย่างเหี้ยเลย
เห็นเห็นเห็นนี่นี่ไหมเนี่ยไอเนี่ย แม็กอะดูเลย รีบมังกรอ่ะ มานี่นี่เพื่อนมานี่นะ
โอเค เออเดี๋ยวผมเปิดนะพี่เดี๋ยวผมเดินนำเลยตามผมมาเลยพี่เอ้ยพี่มังกรอ่ะทำไงดีพี่ตีนะ
เรียกเรียกมังกรนะ
ได้ได้ได้พี่เฮ้ยมันมาแล้วพี่
โอ้มาขนาดโอ้โห
เฮ้ยพี่
มาเลย
โอ้โหเกิน
ผมเพื่อนทำอะไร คาทาร่ากับเอ
เกินไป
แม็กเนี่ย
เอ้ยกูตายโอ้โห
ความแตกอ่ะ
โอ้โหพี่โอเคพี่ผมไปนอนแล้ว
โอ้ เฮียพูดโง่อะ เพื่อนมึงเล่นโง่เลยนะโอ้โห โอเค เป็นก่อนเขียน
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแม่งไอ้เหี้ยมาเจอคนหัวร้อนเฉยเลย